ตอบคำถามนี้นะคะ ขายอะไรคะสนใจอ่ะนะคะ ตอนนี้นะคะแนทขายเป็นตัวนี้จ้าทุกคนนะคะ ครีมโสมคอลลาเจนหน้าใสเมตาเพอร์เฟกต์สกินนะคะ เหมาะสำหรับใครบ้างนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ สิวแพ้แม่สิวติดสาร สิวอุดตัน สิวอักเสบนะคะ ทุกสิวนะคะ แล้วก็คนที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำนะคะ รูขุมขนไม่กระชับนะคะ สามารถใช้ได้นะคะ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะตัวนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ก่อนนอนนะคะ โบกหนาๆนะคะ ตื่นขึ้นมาผิวหน้าเด้ง หน้าฟูแน่นอนค่ะ สิวแห้งเร็วแน่นอนค่ะนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ทุกคนถ้าใครสั่งซื้อนะคะ ตัวนี้นะคะ รับฟรีนะคะ สบู่ใบบัวบกนะคะ สบู่ตัวนี้นะคะลดสิวหน้าใสนะคะ ของเมตาเพอร์เฟกต์สกินเหมือนกันนะจ๊ะซื้อกี่กล่องแถม ทุกก้อนนะคะ ซื้อเท่าไหร่แถมเท่านั้นจ้าโปรโมชั่นจุกๆถ้าใครสนใจนะคะ ทักหาแนทได้ตามลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ